เทวดาดลใจให้ท่านได้มาเจอคลิปนี้ โปรดเคาะหน้าจอสองครั้งก่อนรับฟังคำแนะนำ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่พลังของดาวพฤหัสยังคงมหาอุดส่งผลเรื่องการมีโชคใหญ่ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลส่งผลเรื่องเสน่ห์ความสัมพันธ์ และดาวอังคารเริ่มส่งพลังต่อแรงผลักดันและการแข่งขันเหมาะกับการลงมือทำจริงจังและเปิดรับโอกาสใหม่ โดยคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมเท่านั้น โดยมิได้เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ วิเคราะห์ดวงรายสัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของท่านที่เกิดวันพฤหัส ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้รายได้จากหลายทางทั้งงานหลักและงานเสริม โชคลาภดีโดยเฉพาะจากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ด้านการงาน ดาวพฤหัสหนุนแรงมากเป็นช่วงทองของการเริ่มต้น ถ้ามีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือต่อรองงานให้กล้าแสดงศักยภาพ ด้านความรัก คนโสดเจอคนดีมีคุณสมบัติครบและอาจพัฒนาเป็นจริงจัง คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงและมีแนวโน้มวางแผนอนาคตร่วมกัน ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีระวังเรื่องความดันหรือน้ำหนักขึ้นเล็กน้อย เคล็ดลับเสริมดวง ถวายดอกดาวเรืองหรือผลไม้สีเหลืองในวันพฤหัสบดีเสริมโชคลาภและบารมี เรื่องที่ต้องระวัง อย่าชะล่าใจเรื่องเอกสารสำคัญหรือสัญญา พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการติดตามช่อง และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้เพื่อนๆของท่าน เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่านขอบคุณนะคะ